ที่ไม่มีพิธีใดจะสำคัญ สุดสินะ
เร็วอ้ามรออยู่
เออมันมีเพลงแบบยุคนี้ด้วยใช่ไหม
มามาดอกไม้ไปให้ผู้ชายเร็ว เนี่ยเนี่ยเราเนี่ยนะอาการออกอีกแล้วนะอาการออกอีกแล้วนะ อายจริงๆเลยเนี่ยเนี่ยนี่คนนี้ก็ไม่เบาคนนี้ก็ร้ายกาจนี่นี่นี่ทำเนียนเนียนนี่นี่ป้า อะไร
เธอมาทำให้ละลาย
ร้องเอาไม้ไปเลย
จะทำเช่นไร
ฉันไว้เธอ
อ่าทัดดอกไม้แล้วจ้าอ่าเดินเล่น
ทำให้ฉันกลัว
อ่านั่นแน่แก้เขินทำตัวไม่ถูกอ่าอันนั้นน่ะนั่น
อาจทำให้เธอนั้นต้องลำบาก
ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก
โปรดจงเชื่อฉันได้ไหม
ให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบ
มันไม่แค่และไม่หวัง
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เผลอยังคิดว่าเธออยู่มองฉั
สวยได้ดอกไม้เยอะนี่
น แต่จะมีคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว
ใครจะอยากเป็นคนไม่